โคจิมาซะเขา
เป็นยังไงมีจับด้วย
จนจัง โอ้ย เกือบรุดมือ เฮ้ยใจเย็น โอ้ยไม่ จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง A ฟิชชิ่ง Channel อีกแล้วนะครับ
ทำนี่ทำหัวไปกันเนี่ย
วันนี้พามาตกปลาที่บ่อ PS ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ
ใจเหี่ยว
อำเภอพิมายนะครับ
ทำใหม่เด็อันนี้มันเป็นอ้อจีบ
เป็นแมตช์ปลา1 ตัน 600 โลนะครับ
แต่ว่านี่ตก balance ดิ balance หลัง
ผลงานวันนี้จะเป็นยังไง
balance อ่ะ
ไอ้นั่นคือ
ไปดูกันเลยนะครับวันนี้จะเริ่มต้นเป็น
หาง เชิงนัก
ตกหลัง
นักอันนั้นนัก
แต่ว่านี่
ระยะ 27 นะครับ
อาการอย่างเนี้ย
หางตันชื่อนั่นน่ะการดี
ไม่
มันอาการมันออกก่อนเลย
จากอันนี้ นี่ผมไม่บอกอังเปานี่ได้ขีดที่หัวโรยมันนั่น
ยืนน้ำดีดาอันตัวนั้น
ยืนนานดี แดดทำไหนลม
ลองดอกยืนน้ำดี
แดดทำไหนลมทำไหนผมใส่แบบด้วยหางตันเนี่ยอาการมันดี
รอตัวเหลี่ยงนี่วะ เหนียวดอก
แต่วันแหละ
ไม่รู้
ตัวนี้เกะกะไหม
โอ้ย
เรือ
หุ่นเหรอได้แล้ว
เฮ้ย
ไก่ว่าอย่างนั้นลีน่ะ
การเกมไม่ได้มาคืนตอนแรกตอนหาเขา ของเท่หรอตอนเช้า เละเสมอ เสมอเละเละ
มันต้องแรงไหม
มันนั่นแหละกลับมาแต่จับแมงดาก็เอาเลย
เป็นไรไหม
มีถึง10 ตัว ลมมันแรงเหมือนกัน น่าจะหนัก
โคจิมาซะเขา เขาเอากินมืดเดียวเองเอาปลาหน่อยปลาโอ้พี่ปลาพิการน่ะ โอ้เองนี่เป็นไงอย่างนี้เนาะเอา ทิ้งเลยดีกว่า
ว้ายช็อตบอดี้
<laughs> โอ้ยวันนี้แต่ละตัวเองได้เนาะ โอ้ตาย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 
ใจจันเลย
เด็กงามๆเข้ากับปลาเนาะ
ไปออก30แล้วไป
ไม่ไหวแล้วนะ
ไปติดอยู่ที่มันแปดอยู่อ่ะ
โอ้อยู่ก็ไม่ได้เรื่องเนาะ โอ้เด็กปลาตัวเล็กกับพิการเลยเป็นยังไงอย่างนี้เนาะวันนี้ เพื่อการยินดีขักอยู่ดอก
หางานปลาที่ป่า
ตัวเล็กกับพิการเลยเว้ย
คือเป็นยังไงมีจับเดิมเลยที่จริงมันบอกกับบ้านฉัน เห็นไหมฉันบอกแล้วโอ้ไม่เคยที่มีจับแล้วพี่เผา
โอ้พิการกับมันเลยเนาะ ไอ้ตัวนั้นก็ไม่นานรุดดอกเว้ย
โอ้ย ก็จะไม่อยากจับแล้วเนาะแต่ว่าแม่มันก็จีลอยแล้วมันลงไปคืน
สวนลงไปคืนขาดปัดโอ้โห
ปลาแต่ละตัวก็อยู่ไหนเลย คนหลุก
มาแล้วตัวสอง
กินดิเผาไม่แหงจับเลย
นี่นานๆทีวัดตัวเดียวทั้งนั้นไม่ขนาดนั้นเลยนี่ ลอยนะ เขาตกลอยนะ พี่ดูได้ตัว
ตัวเดียวนี่เลย
เฮ้ยสองไม่ใช่นี้ โอ้โห
สองอารุษ
อ๋อสองรุ่นเนี่ย
ตัวสามก็มีได้ตัวที่สี่นี่แหละนี่รอง
จนจัง <coughs> ต้องเปลี่ยนดอกหล่อมันสักหน่อย โหมันคือลงโคเลย อ้าวเปลี่ยนระยะแล้วนะ โอ้ยตายเลย ก็ขึ้นไกลๆแต่มันไม่กินเนาะ นี่ขึ้นกันชนฝั่ง ขึ้นชนฝั่งมันหนากินกัน
เจ๋ง
โอ้ตัวงามตัวเด็ก ตรงนั้นมีแต่พิการ เต็มกระโหลก โอ้ย เกือบหลุดมือ นี่แต่ไม่มีเสียบอยู่ ไปยังก็จะหลวด
ดูเฟซเลยกูเลย
โอ้ย หิวเข่าเลยทีนี้เข่าฟรีไป <laughs> เมื่อนั้นเข่าฟรียังได้กินสองกล่องหนึ่งเนาะ กินปลากินดีโพด
ปลากินไม่ กินเขา
ไม่มีเวลากินเขาเว้ย ปลากินเอากินหมดวันเว้ย
ต้นสายพวกวิ่งออก เขาวิ่งออก
ไม่ให้วิ่งไปจะดวดไปละ ต้องชายปลาโบซับใหญ่เลยนี่มันนี่
เจอเปียกเนี่ย มึงเอาทุนกูไปมึงต้องตกหลังมึง
มึงต้องตกหลังกันเนี่ย
มึงต้องเอากูเลยวะ เออมึงเอามาเอามาอย่างเงี้ยแต่โดนเปียกเทนแล้ว
เกี่ยวใหญ่ เกี่ยวหัวหันเม็ดนี่เป็นนะเขา จะเกี่ยวยังไงติด เกี่ยวมาอะไรกับแตกมันนั่นแหละหันเม็ด
จุ่มน้ำกันไม่ใช่ไหม
จุ่มหน้ากะลีอีกอะ
มันมาตากไว้
สมกับคนเกี่ยวไม่เป็นนั่นแหละ เฮ้ยใจเย็น โอ้ พี่หนุ่มมันกินลอยจริงจังเลย กินจริงจังเลย ว่าเชื่อนมงสด ดีดมาเช้าเนาะ เขาลุ่มเหยื่อแต่ไม่กินเหยื่อ โอ้ตาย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  มันตอกข่อยพวกพี่หนุ่มตอก
ใช่ไหม
ข้อเดียวนึง ไม่วัดก็ไม่ได้ ไม่ไหลแบบที่เรียก หุ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โหตกลงนี่จังๆเลยนี่กำลังจนนี่ ไปเลยทีนี้ ถุนมันหักเลยมาตั้งตกนี่ ถุนขาหัก ล่างแล้วมันไม่เด็ก
กินรอยใส่เขา
ตั้ม
ออกหายเนาะ
เมื่อกี้ตอกอย่างดี
หนามืออยู่เนี่ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย อะไรวะเมื่อกี้ก็ตอกดีๆอยู่เลย ทิศทางเนี่ยมีเสียทาง เมื่อกี้ลงไปตอกปึ๊กลงไปตอกปึ๊ก ก็นี่ดิตอกเลี้ยว จ้าโดดอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ย ลอยมาเรื่อยๆแล้ว โอ้แต่เขาไม่ตกให้ดูก็ไม่ได้ตกเลย ไม่เคยกินลอยจักที ดิก็ร้องเร็วมันกิน มันมีแต่รอยชนเนาะช่วง
อากาศมันเปลี่ยนแล้ววะ
ต้องใช้อากาศเปลี่ยนโอ้ยนุ่ม
เราจะหาถุงไง
เมื่อกี้ตอกไปแล้วนะ ไหนดูดูน่ะ เอาขึ้นไหมล่ะ
เดี๋ยวมันหมดเนาะ
ยันหมดนี่
ไม่ได้ทอยผมเลย
เขาติดหนีครับมาถามว่าเขาติดหนี
จ้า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 
โอ้ยถึงบอลเด็ดหลายดอก
หางตัน สั่งไว้ไม่ได้เอาเลยมีไหม เอาแต่ชุดนั้นนะ
ชุดนั้นอันไหน
ราคาที่บาท
เอาวะเฮ้ยโอ้ย
ไปแล้วหมดดอก
จ้าจ้าจ้า
มันก็ตกเลยลอย
มันก็ลอยไปลอยมาฉันก็เลยวัดเลยแล้ว
ลอยไปลอยมา ระยะไหนนะ
54
อ๋อแล้วเมียสั่งให้เลิก
เหลือจังนาทีเหรอ เฮ้ยเหลือ2 นาทีนึง โอ้เลี้ยงไม่ไหวดอก กินบ่มีเงี่ยง <laughs> โอ้ โอ้ยยังได้ปลาไปมันนี่
เอาไปเลี้ยงซะ
โอ้ยไปไกลโพด มาเถอะ โอ้ย
โอ้ย2 นาทีเนี่ย
โอ้โห
แขนไหวพอดี
เหนื่อยใจยาย พูดใส่งามซะด้วยเนาะ
ดีเลย
ได้เลยเนาะ
ขั้นเรียนใส่ไหนเหรอ
103
โอ้โหลากเสียไปอย่างไกลโอ้โห
153
153เนี่ย
103ไปใส่เอก53ไปใหญ่
53โอ้โห53ปลาใหญ่อยู่แล้ว ไม่ต้องคิดแล้ว
เอกนะ103ใส่รอง093
103หายากที่หาย
ใส่พิเศษ083
มี14แล้วเนี่ย
ครับ803ใส่
083
แล้วก็93นี่เป็นฝาใส่รอง
โอ้มีเก่า3อีกนี่ โอ้มีหลายรางวัลใช่ไหมแม่นนี่
ครับเกิดรางวัล
หนีหลุมและเด้อ
ขึ้นใหม่
ก็มีไปช่วย ไม่สวยเลย